I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ใครจะคิดยังไงก็คิดไป เจอร์เก้นคล็อปยันไม่หวนดูจังหวะจุดโทษ ไม่สน วี เอ อาร์ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลยักไหล่ไม่สนเสียงวิพากษ์วิจารณ์จังหวะ วี เอ อาร์ ที่ทำให้ทีมได้จุดโทษในแมตช์ทุบคริสตัลพาเลซเกมลีกในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมระบุเข้าใจหัวอกของเจ้าบ้านที่ไม่พอใจจากจังหวะนั้น แต่ตนก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลไม่สนใจที่จะกลับไปดูจังหวะดราม่าที่หงส์แดงได้จุดโทษ จนนำไปสู่ประตูต่อฝาโลง ในเกมบุกชนะคริสตัลพาเลซ สามหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ ในช่วงครึ่งหลังนะครับดิอีเกิลทำงานไล่กดดันทีมเยือนลิเวอร์พูลอย่างหนัก จนสามารถได้ประตูตีไข่แตกทำให้สกอร์ตามหลัง หนึ่งสอง แต่นั้นพวกเขาก็มีโอกาสอีกหลายครั้งที่จะยิงตีเสมอลิเวอร์พูลแต่ได้ความสุดยอดของอลิซงเบเกอร์เซฟจนมือแตกช่วยทีมเอาไว้ จนกระทั่งนะครับในช่วงไม่กี่นาทีจะหมดเวลาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโยนบอลยาวให้กับดิโก้โจต้าได้หลุดเดี่ยว และโดนบิเซเต้ไกรต้าในทวันเจ้าบ้านชนล้ม โดยจังหวะนั้นนะครับเควินเฟลสกรรมการก็ได้เช็ค วี เอ อาร์ เรียบร้อยแล้วว่า และยืนยันให้มันเป็นลูกจุดโทษ ก่อนที่ฟาร์มิโญจะซัดเข้าไปทำให้ลิเวอร์พูลเก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จ โดยสำหรับกรณีนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปแสดงความคิดเห็นว่าประตูที่ สาม ของเราสำคัญมาก ผมยังไม่ได้กลับไปดู แต่ผมก็คิดว่าคงไม่กลับไปดูหรอก เพราะผมคิดว่ามันเป็นลูกจุดโทษเช่นเดียวกับผู้ตัดสินนั่นเอง คริสตัลพาเลซคงไม่พอใจซึ่งผมก็สามารถเข้าใจได้ มันเป็นสามแต้มที่มีค่าสำหรับพวกเรา เราสามารถหายใจรดต้นคอได้มากขึ้นแล้ว ในตอนนี้ซึ่งจะช่วยเราได้มาก จากนั้นเราจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง กุนซือเลือดดอยส์ระบุทิ้งท้าย ป้นการแข่งขันมันไม่ใช่ลูกจุดโทษ เวลาจวกเป่าเป่าให้ลิเวอร์พูลล้มพาเลซรับไม่ได้กับจุดโทษ แพทริกวิลล่านะครับผู้จัดการทีมของคริสตัลพาเลซทำใจยอมรับไม่ได้ที่เควินเฟรนช์ผู้ตัดสินมอบลูกจุดโทษในช่วงท้ายเกมให้กับลิเวอร์พูลบุกบังกำชัยชนะ สามหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เซลเฮิร์ตพาร์คในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ แม้จะเสียประตูไปก่อนถึง สอง เม็ดแต่ดิเอโกกลับมาไล่ต้อนลิเวอร์พูลอย่างสนุกในครึ่งหลัง และมีโอกาสตีเสมอมากขึ้นเรื่อยๆ หลังได้ประตูตีไข่แตกก่อนโดน วี เอ อาร์ ทำแสบมอบลูกจุดโทษให้กับทีมเยือนได้ สาม แต้มอย่างน่าหงุดหงิดใจ มันเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงมากสำหรับผู้ตัดสิน มันดับความหวังของเราที่จะตีเสมอ ผู้ตัดสินในวันนี้ทำหน้าที่ไม่ดีเลย การตัดสินของเขาในบางจังหวะก็ส่งผลกระทบ มันเกิดขึ้นบ่อยมากในบ้านของเรา โดยเฉพาะเมื่อเราลงเล่นกับทีมใหญ่ กุนซือเฟรนช์แมนกล่าว ผมรู้ดีว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดี ครึ่งแรกพวกเขาเหนือกว่าเรามาก มันเป็นงานยากสำหรับเรา เราไม่มีทางกดดันพวกเขาได้เลย กลับมาในครึ่งหลังนั้นเราก็ทำให้พวกเขาตกอยู่ภายใต้ความกดดัน พวกเขาเริ่มหมดแรงและเรากำลังจะได้บางอย่างจากเกมจากนั้นมันก็เป็นลูกจุดโทษคุณควรให้ผู้ตัดสินบอกและอธิบายกับพวกคุณด้วยตัวของเขาเองผมคิดว่าดิโกโจต้าฉลาดมากฟุตบอลเป็นเรื่องของการปะทะเราเคยประชุมกับผู้ตัดสินและพวกเขาก็บอกเราถึงการปะทะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเกมแต่ตอนนี้พวกเขาเข้าใจผิดซะเองผมโมโหมากต่อการตัดสิน ผมดูหลายหนแล้วมันไม่ใช่ลูกจุดโทษตอนที่เราได้ประตูเกมกำลังจะเป็นของเราเราพยายามจะตีเสมอแต่ผู้ตัดสินหักขาของเราทั้งสองข้างในวันนี้ทางด้านออชอนเอดูอาซึ่งกดลูกตีไข่แตกให้กับเจ้าบ้านเอ่ยตามมาว่าเราคุยกันตอนพักครึ่งและเรารู้ว่าเรามีเวลาพลิกเกมอีก สี่สิบห้า นาทีเราพยายามยิงประตูแรกให้ได้เสียก่อนและจากนั้นเราก็กดดันพวกเขาต่อผมคิดว่าเรามีแง่บวกในครึ่งหลังเราเล่นได้ดีและเรามีความดุดันมากขึ้นจนเราได้ประตูใช่ผมยิงประตูได้แต่เราแพ้ดังนั้นผมจึงไม่อาจแฮปปี้ได้ผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องทำงานต่อและพยายามคว้าชัยชนะในเกมในนัดหน้าต่อประเด็น วี อาร์ ทำให้ลิเวอร์พูลได้ลูกจุดโทษในช่วงท้ายเกมเอดูอาร์ระบุว่ามันเป็นการตัดสินใจของผู้ตัดสินเราไม่อาจทำอะไรกับมันได้เราต้องเคารพก็แค่นั้น ข้อสองขำๆนะเพื่อนเจอราร์ดให้สองเหตุผลซัวเรสเจ๋งกว่าตอเรสถึงเพื่อนเก่าแบบขำๆลุยส์ซัวเรสกับเฟอร์นันโดตอเรสใครเจ๋งกว่ากันนะครับสตีเวนเจอราร์ดมีคำตอบให้สองเหตุผลโดยสองข้อติดตลกแซวถึงเพื่อนเก่าแบบขำๆทั้งสองคน สตีเวนเจอราร์ดนะครับอดีตกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลให้สองเหตุผลที่ทำไมตัวเองเลือกลุยส์ซัวเรสดาวยิงอุรุกวัยมีความยอดเยี่ยมกว่าเฟอร์นันโดตอเรสหัวหอกสเปนิชหลังจากเคยร่วมงานกันในถิ่นแอนฟิลด์และยกให้ทั้งคู่เป็นนักเตะชั้นยอดเจอราร์ดเล่นกับตอเรสระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด การดาวเตะทีมชาติสเปนย้ายไปสู่เชลซีส่วนซัวเรสประสานงานกันระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ โดยหัวหอกทั้งสองรายยิงรวมกันให้กับหงส์แดงมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประตู สตีวิเชียนครับที่เวลานี้เป็นกุนซือของสิงห์ผงาดอาร์เซนอลวิลล่าเปิดเผยผ่านสกายสปอร์ตถึงเหตุผลที่เลือกหลุยส์ซัวเรสเหนือกว่าตอเรสไว้ว่าผมเจอคำถามแบบนี้มามากมายใครคือกองหน้าที่ดีที่สุดมันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะให้คำตอบผมมักจะแยกมันเป็นสองเรื่องเสมออย่างแรกคือจากมุมมองของอังกฤษผมเลือกเวนรูนี่แต่ถ้าหากจากมุมมองของลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นระหว่างเฟอร์นันโดตอเรสและหลุยส์ซัวเรสแต่ถ้าให้ผมเลือกแค่คนเดียวคงเป็นหลุยส์ซัวเรสโดยเหตุผลแรกก็คือเพราะหลุยส์ซัวเรสทำได้ยอดเยี่ยมในช่วงเวลายาวนานกว่าส่วนเหตุผลที่สองเพราะหลุยส์ซัวเรสย้ายไปเล่นกับสโมสรต่างแดนไม่ใช่เล่นให้กับเชลซีผมเลือกหลุยส์ซัวเรสละกันเจอราร์ดกล่าวทิ้งท้ายแบบติดตลกแต่นี่นะครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวหนาหูว่าหลุยส์ซัวเรสสนใจที่จะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนวิลล่าเพื่อได้ร่วมงานกับเพื่อนเก่าอย่างสตีเวนเจอราร์ดอย่างไรก็ตามอาร์กอมาริดตัวสกัดในศึกลาลีกาสเปนไม่ต้องการปล่อยตัวนักเตะในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ
That story I used to hear.
ลิวัลโดแนะนำโรเบโต เฟอร์มิโนควรย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆกับทีมที่ใหญ่กว่าอย่างบาร์เซโลนา ลิวัลโดครับตำนานทีมชาติบราซิลก็ได้ออกมาแนะนำรุ่นน้องอย่างโรเบโต เฟอร์มิโนให้เลือกตัดสินใจอนาคตของตัวเองได้แล้วหลังจากที่สัญญาของเขานั้นกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมชี้ว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของเฟอร์มิโนจะเลือกย้ายซบทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปโดยเฉพาะบาร์เซโลนาที่ตัวของเขานั้นมองว่าเป็นสโมสรที่เหมาะสมกับกองหน้าชาวบราซิลรายนี้เป็นอย่างมากเพราะเขาจะได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจากสโมสรแห่งนี้เหมือนกับที่เขาเคยได้รับมาก่อนในช่วงค้าแข้งอยู่กับสโมสรแห่งนี้นะครับ โดยการนี้โรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าในวัย สามสิบ ปีเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนามาแล้วครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์ก่อนหลังจากที่ตอนนี้สัญญาของเฟอร์มิโนกับลิเวอร์พูลเหลืออยู่เพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นแถมณตอนนี้เฟอร์มิโนยังเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับทางดิโกโจต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่าเฟอร์มิโนอาจตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้โดยล่าสุดนะครับมีรายงานมาว่ารุ่นพี่ในทีมชาติบราซิลอย่างริวัลโดก็ได้ออกมาแนะนำว่าเฟอร์มิโนณตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เฟอร์มิโนจะเลือกย้ายไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาเพราะตัวของเขามองว่าเป็นสโมสรที่เหมาะสมกับเฟอร์มิโนเป็นอย่างมากเพราะมองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสทองที่จะทำให้เฟอร์มิโนหวนกลับมาติดทีมชาติบราซิลอีกครั้งและได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในช่วงปลายปีหน้า เขาจะกลายเป็นดาวเด่นที่บาร์เซโลนาและแฟนบอลที่นั่นจะต้องหลงรักเขาผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการย้ายทีมในครั้งนี้สมเหตุสมผลอย่างแน่นอนเพราะลิเวอร์พูลจะได้รับเงินจากการย้ายทีมในครั้งนี้และพวกเขาจะได้รับผลประโยชน์ในการระบายนักเตะที่มีอายุเกิน สามสิบ ปีออกจากทีมไปด้วยตามที่พวกเขาตั้งใจเอาไว้แต่มันจะมีคำถามว่าบาร์เซโลนาจะจริงจังกับดีลนี้มากแค่ไหนพวกเขาจะมีเงินมาจ่ายค่าตัวของเฟอร์มิโนกับลิเวอร์พูลหรือไม่รวมไปถึงค่าเหนื่อยที่แม้อาจจะไม่มากแต่มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นและมันจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับทีมที่มีหนี้สินจำนวนมากอย่างบาร์เซโลนาแต่ที่นั้นครับผมก็เชื่อว่าหากเฟอร์มิโนเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้วแล้วก็เขาก็จะกลับมาสร้างชื่อเสียงโด่งดังได้อีกครั้งอย่างแน่นอนและผมก็เชื่อว่าการย้ายทีมของเฟอร์มิโนมันมีโอกาสเป็นไปได้ลิวัลโดกล่าวให้สัมภาษณ์กับลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ